ขอยามานา
เอ้ยไม่ต้องมียามานาเหรอ
ไม่มี
เฮ้ย เลือดเหลือแค่ยี่แปดโอ้ย
นี่
เอายาเอายาเอายาโหดหรือว่ายาเบา
เดิน อย่าเบา อย่าเบา เลือดใช่ปะ
เอาระดับหนึ่งระดับสองอ่ะอ่ะ
หนึ่ง
โอเค
สู้ไหวไหมนั่นพี่สิน
ไป ซื้อไปสักสิบอันนะ
ลากให้
ร้อยอันพอดีทั้ง
ก็เอ้ยล็อกลากไปดิ มันจะได้ยิงได้ล็อก
ผมเลือดเหลือสี่สิบ
ลาก
ผมเอาห้าอันพอ
ตัวที่วิ่งตามเนี่ย ลากไปแป๊บหนึ่งขอแป๊บเดียว
โอ้โหห้าอันมันห้าสิบแล้วนะล็อก
งั้นเอาสองอัน ตูม ชนะแล้ว เย่ เท่ากันแล้วไปเหอะ นั่งพักเลย
รอแป๊บรอแป๊บไปหาอยู่
กำลังใกล้ตาย แปดสิบสี่แล้ว
อยู่ไหนอะล็อก
อยู่ตรงที่ส่ง quest อะ
เราจะไปหา
อ้าวนั่นไงชื่อเดอะกัน
เดี๋ยวพาความสนุกไปให้เอาไหม
เดอะกัน ว่าไง
พาความสนุกมาให้แล้ว
เออ ปาร์ตี้ก่อน ปาร์ตี้ก่อน ชวนเข้ากลุ่ม
ชวนหา
ชวนแล้ว ชวนกันตีเร็ว
ขอพักก่อน
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเทรดด้วยนะล็อกเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวเดี๋ยวรอบหน้าถ้าเกิดพี่ตายเดี๋ยวพี่เข้าไปซื้อในเมืองออบนะล็อก
ปุ้ง เสียออบ
เท่าไหร่
ออบคืออะไรเหรอไอ้เพชรน่ะเหรอ
ไม่สิบก็ยี่สิบ
เพชรปะ
ลูกแก้วอ่ะมาช่วยข้าหน่อยดิ
ไอ้ลูกแก้ว
เสียเท่าไหร่
ตอนนี้
ไม่สิบก็ยี่สิบอ่ะ
เดี๋ยวกำลังวิ่งไป
เมื่อกี้พี่พี่มีร้อยแปดสิบกว่าจำไม่ได้ว่าร้อยแปดสิบเท่าไหร่น่าจะร้อยแปดสิบเจ็ดมั้ง
ตูม ผมแทงแค่เก้าเองอะฮะ
ล็อกได้เท่าไหร่
อะไร
กี่ตัวแล้วล็อก
สาม ฆ่าตัวเดียวมันก็ได้ไปสองแล้วนะฮะ ตะกี้ผมฆ่าไปหนึ่งอะ พี่มีเท่าไหร่แล้วล่ะ
กสินฮิว
ผมนั่งพักก่อน
นักเวทอะต้องฮิวให้คนอื่นเยี่ยมนั่งพักเพิ่มฟื้น
งำ
เอ็ม พี ก่อน
อ่าเลือดร้อยเก้าสองแล้วเว้ย
เอ้ยเอ้ยล็อกล็อกล็อก
ครับ อะไร ฮะ อะไร เลือดเท่าไหร่อะพี่ ผมมี เอช พี บวกสามร้อยห้าสาม เอา อะไร งง
เอ้ยไอไอลูกสีใสๆให้ให้ใช้ทำอะไรวะ
ใสๆไหน ลูกแก้วนะ
อืมลูกแก้วตรงข้างๆร้อยทับร้อยอ่ะ เอาไว้ทำอะไร
มามามาล็อกเร็ว
อะไร
แลกกันเดี๋ยวพี่จะเอาไว้นี่ไปให้สมุนไพรอ่ะ
วับ
กดรับดิ
เอาพี่ไม่เห็นส่งอะไรมาให้เลย ฟรู เอาสมุนไพรระดับสองไหมผมมี
พี่มีแล้ว
อันนี้อะไรอะ
อ๋อ พี่ขอยี่สิบดิเดี๋ยวพี่จะไปซื้อมาใหม่ด้วย
อะไรยี่สิบ
ล็อกมีเท่าไหร่ทั้งตัว
ตังเหรอร้อยสาม
เออ
ร้อยสามสิบ เอาไปยี่สิบเหรอเดี๋ยวดิมันเขียนเลขไงอะ
เอามาสัก เดี๋ยวมาเท่าไหร่ก็ได้เขียนเขียนตรงรูปทองอ่ะ
กดตรงรูปทองลองให้ต่อ
เอ้ย อ๋อกดกดตรงรูปกดตรง
อ๋อ
เนี่ย โอเคเดี๋ยวพี่ไปซื้อมาให้นะ
กดตกลง อ๋อ โอเคโอเค
เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวเข้าเมืองไปแล้วเดี๋ยวซื้อให้
พี่ศิลป์ อ่ะลุยเลย พี่ศิลป์เปิดดิ เฮ้ยอยู่นิ่งๆหน่อย
กันเปิดก็ได้
ตูม
เนี่ยยืนนิ่งแล้ว
ตูม
ยิงเรียบร้อยไก่หลับไป
ห้าตัวแล้วอ่ะทำเนี่ย
เดี๋ยวเปิดให้เดี๋ยวเปิดให้ตูมตูม
มันขึ้นทีละสองตัวไม่ใช่เหรอมันขึ้นทีละสองตัว
เออรู้สึกอะ
เฮ้ยผม
ฟันอะไรพี่ฟันในนี่
<laughs> ฟันผิดครับ ตอนต่อไปให้พี่ศิลป์เปิดไหมพี่ศิลป์ยิงแรง ตามไม่ทันเลย เอาทำไมมันตามพี่ศิลป์วะเจ็ดแล้วนี่ไงมันเพิ่มทีละสอง
เออเมื่อกี้สี่ นี่ เมื่อกี้เพิ่มสามไม่หรอเมื่อกี้ยังสี่อยู่เลย
ให้เปิดให้ใช่ปะ
ตะตะกี้ผมห้า
ให้เปิดให้ใช่ปะ
พี่เปิดไปแล้ว
เออพี่การเปิดแล้ว
เปิดแล้วนะ
ช่วยกันตีช่วยกันตี
ค้างค้าง แป๊บหนึ่ง ไม่ตอบสนองเซิร์ฟเวอร์เมื่อกี้
กี้ก็สิ่งยิงว่า
หลุดเหรอ
เปล่า
ลิ้น
ค้างเฉยๆ
ฟันเบาเบาผมอะ ฟันทีละก้าวเองอะ
เพื่อ
แป๊บหนึ่ง
ใครบอกฟันแรง
ต้องไปต้องไปตีบวกอาวุธใหม่แล้ว เราไปตีบวกอาวุธดิ
ไม่ไปซื้ออาวุธเลยล่ะ
เออว่ะ
ซื้อไม่ได้
เหลือไง
อาวุธต้องรอดับจาก
โอ้ยวิ่งวิ่งไล่วิ่งไล่มอน
กัน
หลุดหลุดแป๊บนึง
ไม่ทัน หลุดอีกแล้วเหรอออกจากเกม ออกจากกลุ่ม เอาพี่สินออกจากกลุ่มทำไมอะยังยืนอยู่เลย
หลุด หลุดหลุดหลุด
หลุดเลยนั่นน่ะเห็นปะล่ะ ด้านบนหัวด้านบนหัวดูหน่อยดิ
ตูม จิ้ม อ๋อสัญลักษณ์แบบนั้นผมเคยเห็นพี่เป็นด้วยแหละ
ก็พี่เป็นไงตอน
นั่นแหละมันหมายถึงไม่ตอบสนองเซิร์ฟเวอร์ เป็นบ่อยๆหรือค้างนานๆจะหลุด
เย้สิบเอ็ดตัวแล้ว
เดี๋ยวพี่เปิดเองล็อกล็อกอืม เดี๋ยวพี่หนีออกมาเดี๋ยวล็อกฟันสู้มันไป
เฮ้ย ไล่มันไม่ทัน
เดี๋ยวล็อกต้องเป็นคนเปิดอะรอบหน้า เพราะล็อกแท้งอะ
โอเค แทงเลือดเยอะหรือไง
เฮ้ยล็อกเลือดเท่าไหร่ล็อกเลือดเท่าไหร่
เลือดเราอะไร
ร้อยแปดสาม
หรือเลือดร้อยเก้าสิบกว่า
แล้วพี่พี่กันน่ะ
เอาแล้วไปยิงอะไร ใบไม้วะ
ดิ
อยู่ไหนอะอ๋อเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เดี๋ยวกันไว้ให้
ชวนเข้ากลุ่ม เอาอยู่ไหนแล้วเนี่ย อ๋อ
กสินเปิดมันดิ
นะจ๊ะ
จบเลย พี่สิน skill ทีเดียว ล็อกเปิดเลยนะ
ล็อกเปิดล็อกเปิด
มานาหมดเลย
ไปได้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเปิดล็อก
เลย เกือบเกือบ
นั่งก่อน มานาหมด เขาต้องฟื้นมานากันหน่อย
ตะกี้ อืม ผมก็มานาหมด มานาน้อยมากเลยผมอะสามสาม
ไอหินข้างๆร้อยทับร้อยคืออะไร
ที่สีขาวๆปะ
เออไม่เห็นใช้อะไรได้เลย
ร้อยห้าแปด
ด้านล่างคือหินรวมทั้งหมดที่มี
อ๋อ
ใช่เหรอ
รวมทั้งใช้แล้วแล้วก็ไม่ใช้แล้วรวมทั้งที่ทั้งที่ใช้ไปแล้ว
อ๋อ
พี่พี่ไปฟังมาจากในเว็บเขาบอกมา
รวมทั้งหมดเจ็ดร้อยกว่าเอง
ใครเอาธนูบ้างไหมเนี่ย ธนูสักทอง
ธนูเอ้ยโอ้โห อันนั้นดีนะเดี๋ยวพี่เอา
เฮ้ย ไม่ใช่ มันเขียนว่าธนูไม้สักทองนะ
อะไรสนับแข้งอะไรหินหินปะ
พลังโจมตี สิบเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด
ดินดินอ่ะ
พลังเวท สิบสามถึงยี่สิบ อัตราเร็วโจมตี จุดตายบวกสามเปอร์เซ็นต์
ไปล็อกเต็มยัง
โอเค ล็อกเต็มหมดแล้ว วับ
กสินเต็มยัง
ความจริงเลือดมันเต็มอยู่แล้วนะ
เปิดเลยตัวนั้นอะเปิดเลย
อย่า มานำ
กสินกสินเปิดกสินเปิดกสินเปิด
เอา ตัวไหน โอเค ตัวนี้ โอ้ย อยู่นิ่งๆ ตูม กดต
มานาหมดอีกแล้วครับ
จบ มานาหมดเหมือนกันครับ
เลือดไม่ลดเลยครับรอบนี้
นั่งครับ ผมก็เริ่มไม่ลด
ไม่ลด
แล้วกสินไปไหนวะ
สินยืนอยู่นี่ไง
อ๋อ
โอ้ย แป๊บเดียวก็สิบห้าตัวแล้ว
กสินนั่งดิ
นี่พวกเราจะมาสอนวิธีการ
เอ้ยสิบห้าแล้วเหรอข้าพเจ้าเพิ่งสิบสามเอง
ไม่เป็นไร เดี๋ยวพวกเราก็ช่วยกันตีไง
กสินทำไมอ่ะพี่เพิ่งสิบสองเอง
อ้าว เฮ้ย เอาเหรอ เฮ้ย ทำไมเราเยอะสุดวะ ช่างมันยังไง เดี๋ยว เดี๋ยวผมก็อยู่ตี ยังไม่รับ quest
ตัวนี้ตัวนี้ยืนมานี้เพิ่มเพิ่ม
เพิ่ม ผมก็เพิ่มครับ แต่ว่าเพิ่มเพิ่มน้อยกว่า
เพิ่มตลอดเลยเหรอ
อันเนี้ย เพิ่มตลอดอะ
ผมวิ่งอยู่มันก็เพิ่มครับ แต่เพิ่มช้ากว่า
เออ
อาชีพเวทอาจจะเพิ่มเร็วสุด เราจะมาสอนทริคการเป็น
รู้แล้วเพิ่ม status ยังไง
การเป็นเพิ่มตำแหน่งนะฮะ
อัปเกรดไอ้นั่นอะ
ในการเป็นศักดินาครับ
อัปเกรดระดับอะ
อืม
ระดับไอ้นี้ใช่ป่ะ
เอา
เวทอะ
เต็มแล้ว โอเค ผมก็เต็มแล้ว
อย่างเช่นสายจู่โจม
อัปเกรดระดับ
ใครเปิดครับ ใครเปิดตัวเนี้ย ตัวเนี้ย ใคร skill เหรอ อัพได้แล้วเหรอ เฮ้ย ผมอีกยี่สิบ ผมอีกยี่สิบ
อัพแล้ว
พี่อัพพี่อัพพี่อัพอัพอัพเสือขั้นสองนี่ว่ะ
มันแพงนะตั้งร้อยกว่า
ใช่ไง ผมหมายถึงเรียนทักษะใช่ปะ
อืมบางอัน
เนี่ยผมจะอัพร้อยยี่สิบเนี่ย
หมายถึง
อันต่อไป ตอนนี้ร้อยหนึ่งแล้ว
ร้อยยี่สิบส่วนใหญ่มันจะเป็น status ไม่ใช่หรอเพิ่มเอ็ม
เอาเหรอ
พี สิบอะไรเงี้ย
เออ ไม่เป็นไรเราผมจะเอาอ่ะ จะได้ดี วันนี้เราจะก็มาสอนทริคใช่ไหม การใช้ เป็นพวก เจอจ่าอะไรอย่างเงี้ย แป๊บนึงนะ ผมดูพื้นที่แป๊บ ดูที่เหลือเยอะเปล่า
เฮ้ย กสินเปิดเลย
อืม
ตัวตัวนั่นก็ได้
ตัวนี้นะ
แต่เราจะไม่สอนทั้งหมดนะฮะ คือเนื้อที่ไม่พอ
เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยว หน้าจอมันบั๊กอีกแล้ว
ผมก็บัก เดี๋ยวแป๊บนึง
คือมันเป็นรูปอะไร
โอ้ยอยู่นิ่งๆ ตูม แม็กแป๊กตลอด กินพื้นที่มากเลยนะแฟบน่ะ
เอาแล้วไปยิงกะล็อกทำไมวะ เดี๋ยวจะออกเกมแป๊บนึงนะนะ อันนี้มันค้างอีกแล้ว
ครับ ตอนนั้นก็จะไม่ถ่ายแล้วกัน ตอนนี้ออกเกม สิบเจ็ดตัวแล้ว
ได้ ได้จอบ
ได้จอบเหรอ ไม่ได้
อืม
มีหอกด้วยอะ หอกน้ำผึ้ง
พี่ใช้ skin อะไรไม่ได้เลยตอนเนี้ยทำอะไรก็ไม่ได้
โอเคครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็ปรับ ปรับ เอ่อ ปรับอะไรนะ
อะไออะไรวะ
ปรับ ชาวนาชาวไร่
เทา
กบฏชาวไร่
เทาไล่
ได้ครบสามสิบตัวแล้วนะฮะ
บทชาวไล่
ซึ่งตอนนี้เราก็เป็นนายกองใช่ไหมครับคุณกัน
ตอนนี้เราก็เป็น ในกองคนสนิทของพันเชิดนะฮะ
โอเค ต่อไปเราจะต้อง
เฮ้ยจะเข้าไปนี่คือคำสั่งของพันเชิด
ไปปราบโจรป่า
จะเข้าไป
สี่สิบตัวนะฮะเป็น
ก็คือ
เป็น เป็นการอะไรวะ
เฮ้ยพันเชิดมึงตายไอ้
เป็น <laughs> เป็นการ
เหี้ย
เป็นการทำภารกิจ เพื่อขึ้น ขึ้นยศเป็นพันนะฮะ ซึ่งตอนนี้เราจะเลือก เออ จะไม่ถ่ายจนถึงจนกว่าเราจะปราบครบ
ตายเอ้ย
สี่สิบ ตัวนะครับ สวัสดีครับ
จู่โจมเลเวลเท่าไหร่แล้วอะ
จู่โจมเลเวลสามแล้ว เอ้ยเออ
ถามมา
เลเวลสอง เลเวลสอง จู่โจมเลเวลสอง อาคมเลเวลหนึ่ง แล้วก็อีกอันหนึ่งเลเวลหนึ่ง
เอ้ย จอมโจรป่า สี่สิบ ตัวไม่ใช่เหรอ
อืมโจรโชโจรจอมโฉดไหมเหรอ
เอาเหรอ ไม่ไม่
เออ
จอมโจร จอมโจรป่านี่ต้อง
เมื่อไหร่ ได้ quest มันเมื่อไหร่ เขาบอกให้ปราบ ให้ปราบโจรจอมโฉดไหมเหรอ
ที่ที่เรา
คนจอมโจรมัน
เอ้ย
มาแล้วที่เนี่ย
ตัวไหน
ว่าไงน้อง
โอเค งั้นเราจะมาข้ามไปจนกว่าเราจะปราบครบ สามสิบ ตัวนะ จอมโจรโฉด โอเคครับ ตอนนี้เราก็ เอ้ย ค้าง ค้าง โอเค ตอนนี้เราก็จัดการจอม เอ้ย โจรจอมโฉดครบทั้ง สามสิบตัวนะฮะ
โจรโฉด
จอม โจรจอมโฉดไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่เหรอ พูดผิดอีกแล้วเหรอ
เฮ้ยต่อไปไปรับที่ไหน
ต่อไปไปตรงหน้าวาร์ปครับ ใน ใน ในกองปิ่นทอง แถวนั้นเลยฮะ โอเคงั้นเราจะ
เฮ้ยแป๊บนึง
ไปยัง
ต่อไปเราจะต้องไปฆ่ามหา มหาอะไรวะ แป๊บนึง แป๊บนึง เปิด ให้ช่วยปราบ ให้ให้ปราบมหาโจรแห่งทุ่งทุ่งเจ้าพระยา โอเคครับ เราจะฆ่ามันจนกว่าเราจะปราบนะฮะ โอเค สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็ฆ่าโจรมหาโจร
เดี๋ยวเดี๋ยว ครับมาใกล้มากกว่านี้ไม่งั้นข้าจะยิงเจ้า
แห่งทุ่งนะฮะ ก็ส่ง quest นะครับ โอเค เสร็จสิ้นแล้ว ยังไม่จบนะ คุยกับมันต่อ
ไว้ทำอะไรต่อ
ข้าหวังว่าท่านไปพักเถิดคงเหนื่อยมากแล้ว จงกลับไปอยู่แถวๆเมือง เผื่อโดนเรียกตัวให้ช่วยงานราชการอีก
โอ้ยวิ่งกลับมาอีก
ยังมีอีกเหรอ งั้นโอเค เราจะตัดไปถึงจนเมืองฮะ
ปากลับไปพักผ่อนกันเถอะ
โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะไปที่เมืองก่อน โอเคครับ ตอนนี้เราก็ทำ quest ลิงอะไรนะ
แล้วก็ส่งร้อยเฮ้ยทำไมวิ่งไวจังเหมือนโปรวิ่งเลยอะ
ลิง ใคร
พันหงอะวิ่งไวมากอะเหมือนโปรเลยอะ
หรอ เฮ้ย เราทำ quest ลิงอะไรนะ
ลิงกัง
เออ ลิงกังครบสี่สิบตัวฮะ
ลิงกังกลัวมันป่วนพระราชพิธีไง
อืม งั้น
แล้วต่อไปให้ไปรับ quest อะไร
วันนี้เราถ่ายทำวันที่สิบเจ็ดทับสิบทับสองห้าห้าห้านะครับ
ให้หานายช่างไม้เขา ไว้ทำที่
เอ้ย เราถ่ายทำวันที่สิบทับสองห้าห้า โดย quest ต่อไปที่จะเป็นในพันนี่ เราจะทำในวันที่สิบแปดทับสิบทับสองห้าห้าห้าครับ โอเค
เอาเข้าไปร้านนายไก่แล้วเหรอพี่
เลิกถ่าย ก่อนแล้วกันโอเคครับตอนนี้เราก็อยู่ในรายการ KLPPKS ในวันที่ สิบแปดทับสิบทับสองห้าห้าห้า นะฮะ ซึ่งตอนนี้เราก็จะไปทำ
ตามสัญญาครับ
quest ต่อไป ซึ่งต้องไปหาในช่างสิบหมู่ใช่ไหมครับ quest นี้ก็จะเป็น quest ที่เกี่ยวกับให้ไปหาไม้จำนวน
สิบหมูนะ
หกสิบ ชิ้น ก็ไม่ทราบว่าให้ทำอะไรนะฮะ เดี๋ยวเราจะตัดไปถึงจนกว่าจะถึงที่นั่นนะครับนะฮะตอนนี้เราก็เอออยู่กันที่รับ
นี่ไงถึงหมั่นไส้ลิงยิงแม่งเลย
quest นะฮะ รับที่หัวหน้านายช่างนั้น พวกเราก็ไปรับนะฮะ
ตีลิงเล่น
จนกว่า
จะ
ดีกว่า
จะถึง
ด้วยลิงกัดลิงกัด
อยู่ตรงตะนาวศรีแล้วก็ค่อยจะเชิงมันต้องให้ไปเชิงเขาตะนาวศรีนะฮะ
ลิงกัด ลิง
ซึ่งเราจะไปถึงก่อนแล้วค่อยถ่ายทำนะครับ
เอ้ย
สวัสดีครับ
ลิงกัด
โอเคครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับรายการ KLPPKS อีกแล้วนะฮะ เราจะไปท่าเรือวัดศพสวรรค์นะฮะ ซึ่งไปส่งเพจกับ หมื่นเมคาใช่ปะชื่อหมื่นเมคาปะ
เฮ้ยใช่เลยไม่ใช่ช่างไม้เหรอ
ส่ง quest กับหมื่นเมคาไม่ใช่เหรอ
อ้าวไม่ใช่ช่างไม้อ่ะกดที่ quest ดิ
เออใช่ใช่ ที่ quest ต้องส่งที่ช่างไม้ก่อนแล้วไปรับ quest ที่หมื่นเมคา
เออถูก
โอเคครับ ก็นำ
ลิงแล้วมันน่ายิงจริงแต่ตอนนี้ลิงไม่ได้ยิงไม่ได้
ทำไมครับ โอเค ต่อไปก็ให้วิ่งไปส่งกับหมื่นเมคา อ้าว ข้างหลังเหรอ
เขาให้ไปพบนายช่างสิบหมู่ไหมเหรอ
ด้านหลังเนี่ยเหรอ
เออ ให้ไปพบกับนายช่างอุ๊ยเรือสวยว่ะ
เฮ้ย แล้วเดินไปไง รู้แล้วทางนี้
เข้าไป
เราก็งงอยู่ตั้งนาน
ขึ้นเรือได้ปะเนี่ย
อืม โอเค ได้ขอรับ เสร็จแล้ว ต่อไปให้ หา ไม้สักห้าสิบชิ้น
ฮะ เฮ้ยไม่ใช่
อ้าวผิดอันผิดอันผิดอัน
อย่างนั้นไงต่อ คุยกับหัวหน้ามันดิ
เอ้า มันบอกว่าเจ้าจง
เจ้าตัวนำเอกสารมาสิ
ที่บึงวัดมอน
วัดบึงวัดมอนอุ้ยตรงนู้นเลยเหรอ
โอ้ไปอีกแล้วเหรอ ขี้เกียจไปแล้วเราจะตัดไปจนกว่าเราจะถึงนะฮะ
เฮ้ยลิงมาที่ได้ไงวะ นี่นะแม่งโมโหเฮีย
เฮ้ย
ช่วยด้วยลิงกัดลิงกัด
ตูมตายไปแล้วหนึ่ง
หลังมันลิงวิ่งไล่เต็มเลย
โอเคเราจะตัดไปก่อนสวัสดีครับตอนนี้เราก็มาอยู่กับ
สัตว์
quest ต่อไปนะฮะซึ่งตอนแรกเราหาไม้สักจำนวนห้าสิบอันนะฮะแล้วก็หากันเสร็จแล้วต่อไปก็คือ
แล้วคุณกันล็อกเขาก็ไปเที่ยวเรียรายเรียเรียรายชาวบ้านนะ
การหาไม้สักทอง
ไม้สักห้าสิบอันนี้หาโคตรยากเลยนะครับ
ใช่ครับแต่ว่าโชคดีที่ผมอัจฉริยะมากนะเลยเลยหาได้
เรียรายชาว
โอเคฮะตอนนี้เราก็อยู่กับ อยู่ในช่วงมาหาไม้สักทองซึ่งพวกเราสองคนคบกันแล้วก็ตอนนี้ก็หาให้คุณแอดมินเพลเยอร์หรือแอดมินกสินนะครับ
เลย ป่ะเราปล่อยมันไปส่งเฟ
พอดีครับ
ตู้
ซก่อน
ฟันฟันมาเล่นกัน
เดี๋ยวปั้นไม่อัพ
อย่าโอ้
What I get the fuck ตาย
skill
ไม่นะ
สังเกตได้ว่าชุดผมเท่ขึ้นนะโอ้โหมันถอเลยเนาะ
ยังไม่ตาย
เดี๋ยวไม่อัพ skill buff ให้เลยเฟย
โอเคฮะเดี๋ยวเราจะตัดไปจนกว่าจะถึงจุดส่ง quest นะครับโอเคสวัสดีครับตอนนี้เราก็กลับมาแล้วนะฮะอ่าซึ่ง
เอออัพสกินบัฟอัพสกินบัฟ เห็นนะกลางมันของขึ้นเนี่ย
เราก็ได้รับให้ให้ส่งส่ง ไม้สักทองที่เราส่งไป
เฮ้ยล็อกเดี๋ยวล่าลิงกังไปให้ล็อกเอง
ครบสามสิบเฮ้ยไม่เอา
ระวังลิงตกตายนะล็อก
จะตายอยู่แล้วเนี่ยสามสิบอันนี้ผมก็ได้มาทั้งหมดหกสิบอันนะฮะ
อ่ะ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 
เพื่อมามอบให้กับ เออ อะไรวะหัวหน้านายช่างสิบหมู่
ลิงเกตจับพื้นว่ะ
โอเคครับ
อุ๊ยไปลกโลกใช่ไหม
เรามาคุย quest
ไปตายซะ
เสียเวลานานแล้วโอเค
ตายซะโลกใช่ไหม
นี่ครับคราวนี้เราก็คุยเสร็จแล้วก็
แล้วไปทำอะไรมาข้ายืนรถจะเป็นวันไหน
ส่งเลยครับ โอเคจบการสนทนา โอเคต่อไปเราก็ไปคุยกับหมื่นเมคานะครับ
เฮ้ยอย่าพึ่งดิ รอด้วยดิ ยังเดินไม่ถึงเลย
ช้าช้าเองอ่ะ
พี่กันพี่กันพี่กันส่ง
ช่วยไม่ได้
quest หรือยัง
ฮะ มันให้ไปส่งที่ไหน
ส่งคนเดิมอ่ะ
เอ้า ก็ไหนบอกว่าพอคุยกับมันเสร็จก็ไอเนี่ย
โอเคฮะ ไม่หมายถึงส่ง quest เสร็จแล้วให้มาคุยกับหมื่นเมคาครับเอ๊ะใช่ค่าตกลงนะฮะได้เลยครับ
อ๋อ
โอเคต่อไปมันจะให้ไปพบหาในเทียน
ทำอะไรแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปอ่าน
หาในเทียนนะครับ
เห็นลิงแล้วแม่งลกโลกชิบหายไปตายซะ
<laughs> พี่กันเกลียดลิงแน่นอนครับ โอเคนะฮะพอส่งที่หมื่นเมคาเสร็จแล้วเขาจะให้ไปพบกับนายเทียนนะครับซึ่งอยู่ในวัดอะไรวะ
อะไร
สันสันสัน
พระศรีสันเพชร
เออนั่นแหละ รีบไปพบนายเทียนเขาบอกให้รีบงั้นผมไปละ
เห็นลิงแล้วแม่งลกโลก
นี่ยิงใครวะ